ผู้เป้าอีสานสาวอีสานตอนนี้นะคะ เราเปิดค่ายพุทธชนรุ่น 11 ที่ภาคอีสานแล้วนะคะ ที่จังหวัดอำนาจเจริญวันที่
21 ถึง 25 เดือนมิถุนายนนี้ 100 คนเท่านั้น คุณจะได้เพื่อนที่เข้าใจ คุณจะได้คนที่พร้อมที่จะฟังคุณก่อนที่จะตัดสินคุณไปแล้วสำหรับคนที่เป็นซึมเศร้า เป็นแพนิค เป็นวิตกกังวล ในทุกๆค่าย มีคนที่มีอาการเหล่านี้มาตลอด และสิ่งที่เขาได้กลับไปคือเขารู้ว่าและเขาจะดีลกับซึมเศร้ายังไง จะดีลกับแพนิคยังไง เพราะตัวเองก็เคยเป็นซึมเศร้ามาก่อน
แล้วก็มีคนที่เป็นแพนิคมาก่อน แล้วเขาก็มีอาการดีขึ้น <laughs> เชิญพบกับคุณอุ้ยค่ะ
มาเข้าค่ายนี้ 3 อาทิตย์ลองกลับไปปฏิบัติตามนะอาการ panic เกิดขึ้นยังไงก็สามารถที่จะแบบ handle ได้ แล้วก็ตอนนี้ก็คือหายขาดแล้วค่ะ
ใครยังไม่เคยเจอครูเงาะหรือว่าเคยเจอแล้วก็อยากจะเรียนซ้ำอีกค่ายนี้มาเรียนกับครูเงาะได้ฟรี
สวัสดีค่ะ ใครอยากที่จะมาเจอครูบอกเลยค่ะม่วนขนาดเด้อค่ะเด้อมาเจอกัน
สำหรับสายพัฒนาตัวเองจิตวิทยาก็แล้ว NLP ก็แล้ว Coaching ก็แล้ว แต่ทำไมมันยังแก้นิสัยหรือว่าแก้ปัญหาความทุกข์ในชีวิตเราไม่ได้สักที ลองมาดูสัจศาสตร์ศาสตร์แห่งการพ้นทุกข์ที่แค่ศาสตร์เดียวจบได้ในทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์ ยันเป้าหมายในชีวิตในการใช้ชีวิตของเราเลย
ทุกคนบนโลกนี้ต้องการพ้นจากทุกข์วิธีดับทุกข์ที่แท้จริงแล้วอ่ะมันคืออะไร อยากให้ทุกคนมาหาคำตอบกันในค่ายนี้ แล้วเราจะได้พาพวกเราเนี่ยแหละดับทุกข์ไปด้วยกัน ขัดเกลาสันดานไปด้วยกัน เพราะว่าทุกคนอ่ะมีทั้งสันดานดีสันดานไม่ดีทั้งหมด สันดานบางอย่างที่เราฝังมันมาตั้งแต่เด็กจนโต มันมีผลต่อโลกปัจจุบันของเราทั้งหมด มีปัญหาความทุกข์ในชีวิต ความสัมพันธ์ ครอบครัว เพื่อน การงาน ปัญหายังไงมันก็ต้องเกิดขึ้น วิธีรับมือตอนนี้เรารู้หรือยังจากประสบการณ์ผู้เข้าร่วมค่ายรุ่น8อะ
อดีตมูเตรูขั้นสุดปัจจุบันหยุดที่พระรัตนตรัยค่ะ
ดูงมงายหรือเปล่าพระรัตนตรัยอะ
ถ้าเราเข้าใจจริงๆนะพระรัตนตรัยไม่ใช่พระพุทธรูปเลย ไม่ใช่พระไตรปิฎกด้วยซ้ำและก็ไม่ใช่พระสงฆ์ที่ห่มผ้าเหลืองเฮ้ยแล้วพระรัตนตรัยคืออะไรอ่ะ มาหาคำตอบที่ค่าย
และทุกอย่างในชีวิตที่เราประสบพบเจอมันมาจากโลกภายในของเราทั้งหมดเลย วันนี้เลยอยากให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ภายในของตัวเองตรงนี้
มาค่ายนี้ต้องแต่งตัวแบบเรียบร้อย นุ่งขาวห่มขาวไหมนั้น girl group ไปเลย
ใครที่เคยจำภาพลักษณ์การไปปฏิบัติธรรมแบบเดิมๆให้ลืมไปเลย มาค่ายนี้แค่แต่งตัวเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด
ไม่ได้อยู่ที่ชุด แต่อยู่ที่คุณอะเอาใจของคุณมา เอาใจที่เปิดกว้างที่พร้อมจะรับการเรียนรู้เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาชีวิตของคุณเอง บอกเลยว่าการที่คุณมาอยู่ตรงนี้พวกเราอะไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าคุณนั่นแหละที่เป็นคนได้ และคุณนั่นแหละที่เป็นคนให้โอกาสให้กับตัวเอง ถ้าหากว่าใครอยากมาให้รีบสมัครเข้ามากฎเกณฑ์กฎกติกาในการสมัคร
ต้องทำภารกิจให้ครบตามจำนวน แล้วก็กรอกรายละเอียดเนี่ยมาที่วนิอินพุทใน LINE แอดตรงนี้เลย
รับรองนะคะว่า สนุกมากๆ กลับไปนะคะ ใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกเลยค่ะ
อายุไม่เกิน 30 ปี ต่ำสุด 13 ปี ถ้าหากว่าพ่อแม่อนุญาตสามารถดูแลตัวเองได้ก็สามารถมาได้ เราก็อย่าพลาดนะคะ มาเจอครูเงาะมาเจอพวกเรา มาเจอพระอาจารย์ที่เคารพรักของเราที่สามารถตอบได้ทุกคำถามที่คุณสงสัยในความทุกข์ชีวิตของคุณ มาเจอกันจ้ะ
ค่ายนี้อยู่ฟรีกินฟรีเดินทางฟรีตลอดทั้งงานนะคะ แค่คุณพาตัวเองมา support กันขนาดนี้ มันไม่มาไม่ได้แล้วไหมอะคุณจะไม่ผิดหวังในการพบเจอคนดีๆ แล้วเจอกันที่ค่ายพุทธยุวชนรุ่น 11 ภาคอีสานอำนาจเจริญนะคะ
เด้อจ้าเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ